ผมเชื่อว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาหลายคนนั้นลุ้นกันมากเลยทีเดียวครับ
ลุ้นที่สุดลุ้นไม่ไหวไม่มีใครกล้าที่จะลุกไปเข้าห้องน้ำเลยค่ะ
ถูกต้องครับนี่คือการลุ้น Miss Universe นะครับที่เราเนี่ยมีโอกาสมากจริงๆครับเพราะนอกจากคนไทยจะไปถือลิขสิทธิ์แล้วอันนี้เป็นแต้มต่อเล็กน้อยในความรู้สึกของคนไทยนะครับแต่ว่าคนไทยแอนโทเนียเนี่ยก็โอ้โหทำผลงานได้อย่างให้เรามีหวังเลยแหละ
ค่ะ ได้ลุ้นน่ะ
และนี่คือลุ้นหนักในรอบ
ลุ้นมากๆเลย
35 ปีเพราะเนื่องจากว่าเธอไปยืนเป็น2คนสุดท้ายใครคนใดคนหนึ่งจะเป็น
ค่ะ
Miss Universe ประกาศออกมาเราได้เป็นรองอันดับหนึ่งครับ
Two, Thailand and Nicaragua. Please step forward. The new Miss Universe is Oh my gosh. Nicaragua!
โอ้โห
ช็อตนี้ เราก็ลุ้นจนขนลุกเลยทีเดียวนะครับแต่ก็
วินาทีนี้ถือว่าคนไทยหยุดหายใจไปแทบจะทั้งประเทศลุ้นไปกับเขาด้วยค่ะ
แหมเราอยากจะให้เขาประกาศว่า Thailand ในเวลานี้นะครับแต่ว่าเอาละนี่คือความเป็นจริงที่เกิดขึ้นครับวินาทีที่แอนโทเนียโพซิ้วนะครับ
โอ้โห ไทยแลนด์ ค่ะ
Miss Universe Thailand สาวลูกครึ่งไทยเดนมาร์กเนี่ยไปยืนจับมือกันกับ Miss Universe ณปัจจุบันเซนิสปาลาซิออสนะครับจากนิการากัวลุ้นตำแหน่งกันแบบ เขาก็ดึงจังหวะซะจนเราแบบหายใจไม่ทั่วท้องเลยหยุดหายใจไปเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ประกาศว่าเซนิสเนี่ยเขาคว้าตำแหน่งไปครองนะครับแฟนนางงามชาวไทยของเราก็นอกจากเสียใจไม่เป็นไรครับแต่ก็ชื่นชมไปที่แอนโทเนียนะครับว่าโอ้โหคุณแอนเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมาโดยตลอดนะครับ
ใช่เยี่ยมมากเก่งมากเก่งจริงๆเขาบอกปีนี้นี่แอนโทเนียนี่คือที่สุดแล้วนะคะแล้วก็มีบรรดากูรูนางงามออกมาวิเคราะห์บอกเนี่ยแหละที่จะมาคว้ามง3ให้กับประเทศไทยแต่ว่าเสียดายพลาดไปนิดเดียวแต่เขาบอกว่าที่เหลือน่ะทำดีหมดทำดีมากๆเลยแต่ก็ต้องชื่นชมเพราะว่าอันดับหนึ่งเขาก็เก่งเหมือนกันไม่ใช่ว่าเขาจะไม่เก่งนะเขาก็สวยด้วยนะ
ใช่ ใช่ใช่ความสามารถนี่แทบไม่ได้มีอะไรที่
ค่ะ ด้อยไปกว่ากันไม่มีหรอกค่ะก็เก่งมากแหละ
คือ ไม่เป็นประเด็นแล้วกันนะฮะแต่ว่ามันติดค้างความรู้สึกของคนไทยนิดหน่อย
ค่ะ ว่าเราก็มาพร้อมขนาดนี้แล้วค่ะ
ใช่ครับการจัดประกวดในครั้งนี้เกิดขึ้นที่เอลซัลวาดอร์นะครับในรอบตอบคำถามรอบ3คนเนี่ยแอนโทเนียได้คำถามที่ว่าถ้าคุณเป็นผู้หญิงคนหนึ่งได้1ปีเป็นใครก็ได้
ค่ะ
คุณจะเป็นใครและทำไมอยากเป็นผู้หญิงคนนั้นแอนโทเนียก็ตอบออกมาบอกว่า
อยากจะเป็นมาลาลายูซัฟไฟ
อ่า ซึ่งเป็นนักเรียนจากเมืองนิมินโกรานะครับอันนี้อยู่ในปากีสถาน ถ้าจำกันได้เด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นนักเคลื่อนไหวด้านสิทธิการศึกษาของผู้หญิงในปากีสถานนะครับซึ่งก็ไปคว้ารางวัลโนเบลสาขาสันติภาพที่อายุน้อยที่สุดด้วยเธอบอกว่าถ้าเป็น1
ค่ะ
ปีได้เธอจะไปเป็นเด็กคนนั้น
ใช่ถ้าตอบดีนะจริงๆหลายคนก็ชื่นชมนะคะที่เธอตอบเพราะหลายคนก็ยังแซวบอกว่าถ้าเป็นฉันไปยืนอยู่ตรงนั้นฉันนึกไม่ออกนะว่าฉันจะเป็นใครอ่ะ
หลายคนที่จะบอกว่าฉันจะเป็นฉันฉันจะไม่เป็นใครอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะแต่ว่าอย่างไรก็ตามหลังจากการประกวดจบลงนะครับชาวเน็ตก็ส่งกำลังใจไปให้แอนโทเนียอย่างล้นหลามนะครับจนกระทั่ง
ค่ะ
#Miss Universe Thailand 2023 ขึ้นอันดับ1 Trend Twitter 10X ของประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
รวมไปถึง #Antonia Porsild นะครับก็อยู่ใน Trend X อันดับ 2 เลยทีเดียวนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็ชื่นชมความพยายามของแอนโทเนียที่สร้างชื่อเสียงให้กับไทยแล้วก็ภูมิใจเธอในทุกวินาทีจริงๆครับที่เธอเต็มที่กับการประกวดมากๆรวมทั้งส่งกำลังใจให้กับเธอด้วยนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นสาวไทยคนแรกในรอบ
ค่ะ
35 ปีนะที่เราไม่ได้มีโอกาสไปลุ้นเป็น2คนสุดท้ายในรอบจับมือกันลุ้นเนี่ย
ค่ะ ใช่พี่บ๊อบแล้วลองดูสิเวลาเธอ present เนี่ยชุดนี้คือชุดประจำชาตินะแล้วก็บอกเวลาเธอ
ครับ
present นี่อย่างกับแบบเป็นคนละคนเลยอ่ะเขาลือกันว่าเหมือนแบบมีบางอย่างแบบลงมาอยู่ในตัวเธอแล้วก็ทำให้เธอ present ออกไปคือเป็นมากกว่าแอนโทเนียแล้วอ่ะเพราะว่าสะกดทุกสายตาค่ะโอ้โหแล้วเขาบอกว่า
ครับ
performance ขนาดนี้นี่มงสามต้องมาแน่ๆแล้วทำดีในทุกๆ stage เขาบอกแบบนี้เลยค่ะพูดได้หลายภาษาความรู้ความสามารถไม่ติด
ครับ
present ชุดได้หุ่นก็ดีเขาบอกนี่ล่ะเหมาะสมที่สุดแล้วปีนี้คู่ควรจริงๆก็เลยทำให้การเชียร์ปีนี้ค่อนข้างที่จะคึกคักมากเป็นพิเศษ
แล้วก็มีพูดถึงเรื่องของนี่ด้วยการตอบคำถามไงที่ทางนิการากัวเขาแบบต้องมีล่ามอ่ะแสดงว่า
เดี๋ยวพา ใช่ ค่ะ
มีช่วงเวลาที่สามารถคิดคำตอบได้อะไรประมาณอย่างนั้นน่ะ
ใช่ใช่ใช่ก็มี
คนไทยเราก็เข้าข้างกันเองแบบเนี้ยนะ
แต่แบบอยากจะพาไปดูอีกหนึ่งบรรยากาศอันนี้ก็ลุ้นไม่แพ้กันคือบรรยากาศกองเชียร์ค่ะแต่ว่าเป็นกองเชียร์ที่อยู่ที่ประเทศไทยต้องพาไปที่บ้านของนายทวีหวังสุขกลางอายุ
ครับ
75 ปีนายทวีเป็นใครนายทวีเป็นคุณตาค่ะเป็นคุณตาของแอนโทเนียนะคะพาไปที่บ้านทับรั้งที่ตำบลทับรั้งอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมาแล้วบรรยากาศโอ้โหสุดจะคึกคักชื่นมื่นเพราะว่าคุณตาแล้วก็บรรดาลูกๆหลานๆเนี่ยพากันมานั่งหน้าทีวีค่ะแล้วก็ส่งเสียงเชียร์หลานสาวด้วยความลุ้นระทึกเชียร์ไปลุ้นไปเชียร์ไปลุ้นไปคุณตาทวีเล่าแบบนี้ค่ะบอกแอนโทเนียนั้นเป็นหลานที่เกิดจากลูกสาวคนที่สองสมัยเด็กๆเนี่ย คุณแอนโทเนียเนี่ยถูกเลี้ยงแล้วก็โตที่หมู่บ้านแห่งนี้ ดีใจมากที่หลานเป็นตัวแทนประเทศก่อนจะไปคุณตาบอกมีการอวยพรนะก็อวยพรขอให้หลานนั้นสมหวังในสิ่งที่ตั้งใจแล้วก็ได้ไปขอพรจากย่าโมให้หลานด้วยคุณตาทวีบอกเพิ่มเติมอีกนะคะบอกว่าคุณแอนโทเนียเนี่ยเป็นคนจิตใจดี
ครับ
รักสวยรักงามตั้งแต่เด็กแล้วก็ชอบกินผัดหมี่โคราชเอาแล้วผัดหมี่โคราชต้องมาแล้วค่ะรอบนี้เขาบอกว่าหากหลานกลับมาบ้านเกิดนะเดี๋ยวจะให้นะผัดหมี่โคราชของโปรดของคุณแอนโทเนียให้กินค่ะ
ฮะ ไม่รู้แหละแต่ว่าแอนโทเนียเขาได้ใจคนไทยทั้งประเทศอยู่แล้วแล้วก็ตอนนี้น่าจะได้ใจคนทั่วโลกไปไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
ล่าสุดแอนโทเนียได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมเป็นภาษาอังกฤษนะครับเนื้อหาใจความระบุออกมาแบบนี้ครับไม่รู้จะใช้คำพูดใดที่จะสามารถอธิบายความรู้สึกฉันได้ฉันแสดงทุกอย่างบนเวทีเพื่อประเทศไทยเพื่อทุกคนที่เชื่อมั่นในตัวฉันแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางของฉันขอโทษที่ไม่สามารถนำมงกุฎกลับมาบ้านของเราได้แต่ขอบคุณสำหรับความรักและการสนับสนุนเพราะถ้าไม่มีการสนับสนุนของทุกคนคงไม่ได้มายืนอยู่ที่นี่ในวันนี้ อย่างที่เคยบอกไปนะครับมงกุฎและสายสะพายไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับแอนโทเนียจะทำงานและเดินทางตามความฝันต่อไปและหวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจให้นะครับ
เป็นกำลังใจให้อยู่แล้วค่ะคุณแอนโทเนียนี่สวยสุดๆแล้วก็เก่งสุดๆไปเลยนะคะ
เอาใจไปเต็มๆนะฮะ
ต้องถือว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาบ้านเราก็ถือว่ามีเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นแผ่นดินไหวคือไหวในโลกออนไลน์เพราะว่าติดตามลุ้นเชียร์ให้กำลังใจคุณแอนโทเนียนะคะ
ครับ